ขับรถเลยบลูพอร์ตหัวหินมานิดหน่อย ก่อนถึงตลาดชิคาด้าก็จะถึงโรงแรมไอบิสโรงแรม low cost นะครับ โรงแรมราคาถูกประจำหัวหินใกล้ทะเล แล้วก็ใกล้ตลาดของกินเยอะด้วย ถึงแล้วถึงแล้วครับลูก สวัสดีครับ เอ็มยัดนัดกินเที่ยววันนี้พามาเที่ยวที่หัวหินนะครับ เราพักที่โรงแรมไอบิสนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ห้องพักนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังไม่พอ ไม่รู้เราจะต้องไปจอดที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับ นี่ นี่ก็คือบริเวณจุดเช็คอินนะครับผมไปชั้นสามนะครับ ไปขอบคุณครับ พอดีเราก็ให้ทางพี่สาวของอุนะครับ มาจองห้องไว้เรียบร้อยนะครับ เรามาถึงเราก็มาเคาะห้องเขาได้เลยนะครับ เอาเคาะหน่อยเคาะห้องนี้หน่อย ใช่เคาะห้องนี้หน่อยออมเล็ตเคาะห้องนี้หน่อยอ่ะเดี๋ยวเราพาดูห้องพักไอบีนะครับ น่าจะเป็นห้องขนาดเล็กนะครับนะครับ ก็จะพบว่ามีระบบล็อกสองอย่างนะครับ ก็คือระบบคีย์การ์ดแล้วก็มีระบบตัวล็อกอันนี้นะครับ สามารถล็อกได้นะครับ ก็ถือว่าแน่นหนาปลอดภัยดีนะครับ พอเข้ามาในห้องนะครับ ก็จะเห็นกระจกอยู่ทางซ้ายนะครับผมแล้วก็มีเตียงขนาดน่าจะประมาณห้าฟุตนะครับผมไม่ถือว่าไม่ถือว่าหกฟุตอูกับเอ็มแล้วก็ออมเล็ตกับเชอร์เบตนะครับ <laughs> ไม่รู้จะนอนพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้มาดูโซนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์ให้ตามนี้นะครับ ที่โรงแรมไอบิสนะครับผมนี่แล้วก็มีโซนเปียกเล็กๆ ตรงนี้นะครับ น่าจะอาบได้ทีละคนนะครับผมแล้วก็มีทีวีตรงนี้นะครับผมมีรีโมทให้นะครับแอร์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแอร์แบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับ ปรับพัดลมปรับอะไรได้ตรงนี้นะครับ ตัวแอร์ก็จะเหมือนทั่วไปนะครับ จะเป็นช่องแอร์ตรงนี้นะครับ เดินตัดเข้ามาด้านหลังนะครับ ก็จะมีโซนของชากาแฟตรงนี้นะครับ ให้นั่งเล่นหรือนั่งทำงานนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์ถึงสั่งของ reception ต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้มีตู้อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถแขวนเสื้อผ้าได้ก็จะมีตู้เย็นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีตู้เซฟให้นะครับผมมาดูกันที่โซนระเบียงนะครับ ก็จะมีผ้าม่านนะครับผมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปดูด้านหลังนะครับ ก็จะมีโซนให้นั่งเล่นนั่งสูบบุหรี่ตรงนี้นะครับ บริเวณนอกระเบียงนะครับ วันนี้เราได้วิวฝั่งด้านหน้านะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะครับ โรงแรมก็จะมีความสูงประมาณนี้เลยนะครับห้าหรือหกชั้นเนี่ยครับ ไปทางขวานี่ก็จะเป็นหาดนะครับ หาดหัวหินนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้างบลูพอร์ตนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางตัดไปตรงเส้นอุทยานราชภัฏส่วนถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับ ก็จะไปทางเขาตะเกียบ ตลาดชิคาด้าก็จะอยู่เส้นนี้เลยครับ ก็ถือว่าทำเลที่ตั้งเป็นทำเลที่เหมาะสมนะครับ เดินทางไม่ไกลหาดมาก แล้วก็ที่เนี่ยที่สำคัญ โรงแรมนะครับมีหลายสาขามากนะครับไอบิสแล้วก็ที่นี่ราคาถือว่าเป็นราคาย่อมเยามากนะครับคลิปนี้ออกตัวก่อนนะครับว่ามาฟรีนะครับผมก็มีเพื่อนจองให้นะครับแล้วก็ชวนมาพักด้วยโรงแรมก็ถือว่าสะอาดดีนะครับบริการต่างๆทั้งลานจอดรถเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแต่ห้องก็ค่อนข้างเล็กไปหน่อยก็สมราคานะครับวันนี้เรามาสี่คนผู้ใหญ่สองเด็กสองก็ออกจะตึงๆหน่อยครับแต่ก็น่าจะพออยู่ด้วยกันได้นะครับ แล้วเพื่อนๆมีความเห็นกันยังไงบ้างครับกับโรงแรม ibis หัวหินนะครับซึ่ง ibis เนี่ยมีโรงแรมหลายสาขานะครับทั่วประเทศไทยเราเลยนะครับแล้ววันนี้เราได้จองบุฟเฟ่รอบเย็นของทางโรงแรมนะครับตกผู้ใหญ่หัวคนละเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีบุฟเฟ่อาหารเช้าแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวรอดูคลิปแยกในช่องครับคลิปนี้จะรีวิวเกี่ยวกับทั้งหมดของโรงแรม ไอบิสทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ตอนเย็นวันนี้ว่ามีรายอาหารอะไรให้เรารับประทานบ้างนะครับแล้วก็บุฟเฟ่อาหารเช้าพรุ่งนี้ยังไงฝากติดตามในคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง เอ็มยัดนัดกินเที่ยวด้วยนะครับและนี่ก็คือการรีวิวห้องพักโรงแรม ไอบิสนะครับน่าจะเป็นห้องขนาดเล็กนะครับเอ็มก็ไม่แน่ใจว่ามีห้องไซส์ไหนบ้างนะครับแต่อันนี้เป็นห้องขนาดเล็กที่อยู่กัน สองถึงสี่ คนได้นะครับคำว่าสี่คนนี้ก็คือต้องมีเด็กด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะไม่พอในการนอนนะครับผมโอเคนะครับนั้นเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งตอนบุฟเฟ่อาหารเย็นที่โรงแรมนะครับไว้เจอกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสระน้ำของโรงแรมไอบิสนะครับก็มีทั้งสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่นะครับสระเด็กก็จะมีคอกล้อมนะครับ หนูทำอะไรคะ หนูเล่นสระเล็กจังเลย ค่ะค่ะดูหนูค่ะ โอ้โห ดำน้ำด้วยนี่นะครับก็เป็นบริเวณสระน้ำให้เด็กๆเล่นตอนเย็นนะครับหรือจะเดินเข้าไปตรงตอกซอยนี้นะครับเพื่อไปยันชายหาดก็ได้นะครับผมเล่นให้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราไปกินบุฟเฟ่ต์เย็นกันนะครับ ค่ะเอาเลยค่ะลุยเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของห้องอาหารบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นของเรานะครับ อยู่ที่ชั้น จี ดีกว่าว่าอาหารบุฟเฟ่ที่นี่เป็นยังไงนะครับมื้อเย็นสำหรับที่เราจ่ายไปนะครับ อันนี้ก็จะมีข้าวสวยนะครับนี่ข้าวสวย ตรงนี้จะมี ข้าวผัดไข่ โอ้ปลาหมึกนะครับ เป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่ตรงนี้เป็นแกง แกงคั่วนะครับคล้ายๆแบบแกงคั่วหอยแมงภู่ใส่สับปะรดนะครับ อันนี้อะไรลูกขอดูหน่อย อันนี้กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับผมก็เป็นกุ้งขาวไซส์เล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็น ไก่ย่างเครื่องเทศนะครับนี่อันนี้เป็นไก่ย่างเครื่องเทศนะครับ อันนี้เป็นทอดมันปลานะครับทอดมันปลา แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกกะปิผักสดนะครับตรงนี้เป็นซุปนะครับมีสองอย่างก็คือต้มยำไก่นะครับ กับ แกงจืดเต้าหู้หมูสับนะครับก็เป็นรายอาหารตามที่ลงไว้ให้เลยนะครับส่วนพวก appetizer ของหวานนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีพวกยำถั่วพู ยำผักบุ้งกรอบนะครับผลไม้นะครับของหวานทับทิมกรอบนะครับ แล้วก็มีเป็นของหวานขนมไทยนะฮะ นี่นะครับ ก็ เจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเด็กก็สามร้อยห้าสิบนะครับก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับก็สะดวกนะครับไม่ต้องออกไปไหนนะครับผม นะครับก็คือพวกเครื่องดื่มนะครับจะไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับแล้วน้ำเปล่าก็ราคาอย่างที่เห็นนะครับราคาโรงแรมทั่วไปนะครับก็น้ำเปล่าก็ จะราคาสูงหน่อยนะครับผมนี่ แล้วอันนี้ก็คือโต๊ะที่เราจองไว้นะครับนี่ก็คือโต๊ะยาวเลยนะครับอันนี้ก็ลองเอามาชิมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้าง นะครับคุณหญิงอุ เจ็ดร้อยเด็กสามร้อยห้าสิบแพงไหมพูดมาคำหนึ่งก็ค่อนข้างค่อนข้างแพงนะครับจากอาหารก็ ถือว่าราคาสูงนะครับแต่ก็เน้นสะดวกกันเนาะ แบบไม่ได้ออกไปไหนนะครับโดยก็กินคล้ายๆข้าวแกงนะ เนี่ยก็เมนูก็ ตักเอาตามที่โชว์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบุฟเฟ่ที่โรงแรมนะครับมื้อเย็นนะครับผมเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรามาดูมื้อเช้ากันนะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะ มื้อเย็นแค่นี้พอเนาะ เด็กสามร้อยห้าสิบดูดิ โอ้ยข้าวผัดน้อยๆเอ้ยลูก <laughs> ไม่กล้าสั่งน้ำเลยนะ วันนี้มาทานบุฟเฟ่อาหารเช้านะครับที่โรงแรมไอบิสนะครับ ก็มีเครื่องทำกาแฟสดบริการนะครับแล้วก็ชาร้อนนะฮะ นี่ ตรงนี้มีน้ำเต้าหู้บริการด้วยนะครับที่เป็นโซนของสลัดนะครับผมเอ๊มีเนยแท้ด้วย อันนี้เป็นโซนของขนมปังปิ้งทาเนยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนของผลไม้สดนะครับแล้วก็มีโยเกิร์ตให้ด้วย ส่วนมุมนี้จะเป็นคอนเฟตอาหารเช้านะครับ ส่วนอาหาร main course ก็จะมีเป็นข้าวนะครับแล้วก็เป็นอาหารไทย แกงเขียวหวานลูกชิ้น แล้วก็เป็นพวก ผัดหมี่นะครับไก่ มีไส้กรอก มีแฮมไก่นะครับผม แล้วก็เป็นมะเขือเทศย่างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวโจ๊กและข้าวต้มนะครับ มีโจ๊กหมูแล้วก็ข้าวต้ม ก็จะมีเครื่องปรุงให้บริการตรงนี้นะครับ นะครับที่มื้อเช้ามีน้ำให้บริการนะครับไม่เหมือนบุฟเฟ่ตอนดึก นี่ก็คือบุฟเฟ่อาหารเช้าของโรงแรมไอบิสนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นอาหารเช้าที่แบบมีครบที่โรงแรมทั่วไปควรจะมีนะครับผมแต่ว่าคนค่อนข้างเยอะเนาะอาหารทันไหมแม่อุ อาหารไม่ทันเลยนะครับก็คนเยอะนะครับคนเต็มบางทีก็ต้องออกไปนั่งข้างนอกกันนะวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ช่วงหน้าเที่ยวนะตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับเข้าหน้าฝนแล้วถ้าเป็นหน้าเที่ยวคงจะแน่นกว่านี้นะครับ โอเคนะครับอาหารเช้าประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็หลังจากให้เด็กๆเขาเล่นน้ำแล้วก็ลงไปเล่นน้ำกับเด็กๆด้วยนะครับ ก็ถึงเวลาเช็คเอาท์นะครับ ที่โรงแรมไอบิสนะครับ ก็โอเคนะครับ จบการรีวิวประมาณนี้นะ ก็เป็นโรงแรมที่ โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมก็ประทับใจนะครับผม สวัสดีครับ เล่นน้ำกันสนุกไหม โรงแรมนี้ห้องเล็กๆ แต่ก็อบอุ่นดีเนาะ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปเอ็มยัดนัดกินเที่ยวนะครับ มารีวิวโรงแรมไอบิสก็ประมาณนี้นะครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางความรู้ให้กับคนที่จะมาโรงแรมไอบิสได้ศึกษาข้อมูลก่อนการเดินทางนะครับ ถ้าชอบคลิปเอ็มยัดนัดกินเที่ยวก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย